สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะพาทุกท่านมาชมเหรียญหลวงพ่อนิตย์วัดหนังนะครับ หรือชาวบ้านเขาเรียกกันว่าหลวงตานิดนะครับ รายละเอียดหน้ากล่องเขาก็จะบอกว่าพระครูวิธานวรกิจนะครับ หรือหลวงพ่อนิดนะครับ วัดหนังราชวรวิหารนะครับ ฝั่งธนบุรีนะครับผมสำหรับพระ ของหลวงพ่อนิดรุ่นนี้นะครับ จัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับผม สำหรับหลวงพ่อนิดนะครับผมท่านเป็นพระเกจิยุคเดียวกันกับหลวงตาชวนนะครับอ่าและเป็นศิษย์เรียนวิชามาจากท่านเจ้าคุณผลนะครับ อดีตเจ้าวาดวัดหนังนะครับสำหรับท่านเจ้าคุณผลท่านก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนั่นเองนะครับผมนี่นะครับนี่ก็จะเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลของหลวงตานิดนะครับ อ่านะครับผมเป็นเหรียญเสมานะฮะเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับ ราคาเล่นหากันยังไม่แพงนะครับผมหลักร้อยต้นๆเท่านั้นนะครับ โอเคครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาลงกล้องนะครับ ชมรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับผม ด้านหน้านะครับก็จะเป็น รูปเหมือนนะครับของหลวงตานิดนะครับ นั่งเต็มองค์เลยนะครับ นี่นะครับผม สำหรับเหรียญเสมานะครับ นี่เป็น เหรียญเสมาต้นฉบับวัดหนังนะครับผม อ่าเห็นไหมครับ นี่ครับรายละเอียดเขานะฮะก็จะคมๆแบบนี้เลยนะครับ หน้าตาหลวงพ่อก็ชัดเจนนะครับ พื้นผิวเหรียญก็จะเรียบตึงนะครับผม นี่นะครับ อักขระยันก็จะเด้งๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ ลายกระหนกข้างๆนะครับ นี่นะครับสวยงามมากๆเลยนะฮะ อ่ะเขาก็จะมีรายละเอียดอยู่ตรงนี้นะครับ พระครูวิธานวรกิจนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็วงเล็บนิดนะครับ แล้วก็ฉายาของท่านนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมฮะรายละเอียดคมๆเลยนะฮะ นี่นะครับผิวไฟก็ยัง ติดอยู่ตามซอกนะครับผม เห็นไหมครับ นี่นะครับ หูเหรียญตันนะครับ นี่เห็นไหมเอ่ยหูเหรียญนะฮะ นี่นะครับ ตันอย่างนี้เลยนะฮะ นี่นะครับหน้าหลวงพ่อชัดๆนะฮะ รายละเอียดนะครับ สังกติจีวรนะครับคมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ อ่าครับสำหรับด้านหน้านะฮะอ่ะเรามาชมดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้เลยนะครับ เขาเรียกกันว่ายันสี่นะครับ แบบนี้นะฮะ อ่ะเรามาลงกล้องกันเลย นี่นะครับ เห็นไหมครับ อักขระยันก็คมๆแบบนี้เลยนะฮะ เด้งๆแบบนี้เลยนะครับ พื้นผิวเหรียญก็เรียบนะฮะ เรียบตึงนะฮะ นี่นะครับเรามาชมดู หลังหูเหรียญนะครับ นี่นะครับ รอยปิ้นก็จะเป็นธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีรายละเอียดนะครับ วัดหนังราชวรวิหารนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ บอกรายละเอียดนะครับ เก้า พฤษภาคมนะฮะ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ นี่นะฮะ สวยจริงๆนะครับ เรามาชมดูขอบนะครับ นี่นะครับ ขอบก็เป็นขอบตัดแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ตัดลึกๆนะครับ แล้วค่อย มาฉีกขาดนะครับ มาดูด้านนี้นะครับ นี่นะครับ ตัดลึกๆนะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ ถ้าใครมีเหมือนผมก็หยิบขึ้นมาส่องพร้อมกันได้เลยนะครับ ว่ารายละเอียดเหมือนกันไหมนะครับ ส่วนถ้าใครชอบนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับ ว่าผมจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับ ส่วนถ้าผมให้ข้อมูลผิดพลาดนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อ่านะครับ ส่วนถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับพระรุ่นนี้นะครับ ผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวยงามจริงๆนะครับ